สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผม โอ้ ช่วงนี้แดดแฮงครับ เรียกว่าคนนี่บ่อยากออกแดดครับ <laughs> มีแต่หญ้าเท่านั้นครับที่สามารถทนแล้งได้ในฤดูนี้ แล้วก็ขึ้นได้งามนะครับ หญ้าที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่นี่เป็นหญ้ากินนีมอมบาซานะครับ กินนีมอมบาซาครับผม เป็นของพี่น้องบ้านกว้างเฮา ส่วนนี้เป็นของตะวันกับคุณยายวงเพิ่นนะครับ คุณยายสวัสดีครับผม
จ้า จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ แดดครับเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า แดดครับ
เป็นไดขายแล้วตัวหญ้าเฮา
ขายแล้วแล้ว
ครับ การตลาดเป็นไดคุณแม่ช่วงนี้ เดินดีบ่
ดีดี ขายดีอยู่ช่วงนี้
ครับ
ขายดีครับ
เบิดตาบ่ทันเที่ยงทันบ่ายบ่เนาะ เข้ามาครับ เอาครับผม พักผ่อนซะ
จ้า
เปิดพัดลมใส่แฮงฮ้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่แหละครับ เพิ่นก็อยู่นำ
อยู่นำสวน
นำสวนนำไฮ่เพิ่นแบบนี้นะครับ สร้างรายได้กับการทำนาหญ้านะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมารับชมครับผม หญ้างามๆนะครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งใช้วิธีปลูกเอานะครับ มันแตกต่างกันจั่งใดกับการหว่านเมล็ดนะครับ การหว่านเมล็ดครับผม สิพาพี่น้องรับชมเป็นแนวทางนะครับ ผู้ที่สนใจอยากทดลองปลูกนะครับผม สิได้เบิ่งเป็นแนวทางนำกันนะครับ เอา ย่างมาทางพี้ก็เห็นคุณตาวันกำลังเฉียวแดดมาพอดีครับ <laughs> เอา คุณพ่อไปไหนเนาะช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับผม ไปเรื่อย
ขายดีอยู่ตัวช่วงนี้เนาะ
ครับผม ก็พอได้ขาย
พอได้ขายครับผม หญ้างามๆพี่น้อง ฤดูนี้แหละ หญ้ามันงามเนาะ
ครับผม
ก็สิมาพาพี่น้องมารับชมนะครับ ว่าเป็นหยังเพิ่นนิยมดำเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นิยมดำเอาหลายกว่าที่หว่านนะครับ หลายกว่าหว่านเอานะครับ มันก็เฮ็ดได้อยู่สองแบบนะครับ แต่ว่าทางหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
บ้านกว้างเฮาส่วนมากจะนิยมเพาะเมล็ดแล้วมาปักดำนะครับ
ครับ
ผมจะแนะนำให้พี่น้องได้รับฟังเป็นข้อมูลแนวทางนะพ่อเนาะ เรียกว่าแบ่งปันครับผม ให้คุณพ่อเพิ่นพักผ่อนซะ เดี๋ยวผมจะเทียบเคียงให้พี่น้องรับฟังนะครับ ติดตามครับ มาครับ ผมก็จะพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ชมหญ้างามครับช่วงนี้ แล้วก็บอกเล่านะครับ หัวข้อที่นำเข้ามาว่ามันมีข้อดีจั่งใดในการดำเอากับหว่านนะครับ แตกต่างกันมากน้อยประมาณใดครับผม โอ้ย งามครับพี่น้อง เขียวเหงาๆว่ามันเฒ่าครับผม ช่วงนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับผม เพิ่นก็เริ่มจะปล่อยสปริงเกอร์ให้น้ำรดน้ำหญ้าครับ พอรดน้ำแล้วก็จะตามด้วยพวกฝุ่นแล้วครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แน่นะครับ ปุ๋ยเคมีครับ ให้พวกปุ๋ยขี้ไก่แหละครับเสริมด้วยปุ๋ยเคมีแน่นะครับผิวๆไปนะครับให้เพิ่น เจริญงอกงามได้ดีครับผม แตกต่างกับหน้าหนาวครับซึ่งหญ้าจะ บ่ยืดนะครับผมต้นบ่สูงครับ ตามเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับ กะช่วงนี้ครับหมดเร็วครับผมช่วงนี้ยาหมดเร็วครับเพราะว่ามีเทศกาลต่างๆครับเพราะว่าสิเป็นงานบุญบั้งไฟ นะครับ สงกรานต์แน่ช่วงวังหันนะครับ ทำให้ยาช่วงนี้ขายดีครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้กลับเข้ามาพักพี่น้องเพิ่นก็ได้กลับเข้ามา พักผ่อนเร็วครับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงเฮานะครับ เอามาเข้าประเด็นนะครับผมสำหรับ ท่านที่ต้องการ จะปลูกนะครับ ใส่เลี้ยงหรือว่าจะปลูกเพื่อ จำหน่ายนะครับผม แถวนี้ครับ ปัดกว้างนะครับ ดำเบาแทบ 100% นะครับ ทุกสวนทุกครัวเรือนนะครับ สาเหตุที่ต้องดำเบานะครับ สาเหตุ ที่ต้องทำการดำเบานะครับ มองกันเทียบเคียงใส่พื้นที่ครับ พื้นที่1 ไร่นะครับผม ถ้าเป็นพื้นที่1 ไร่นะครับ ถ้าเฮาหว่านเมล็ดนะครับ ถ้าเฮาหว่านเมล็ดนะครับ1 กิโลต่อ1 ไร่นี่นะครับสอบถามข้อมูลนะครับจากผู้เพิ่นปลูกหลายๆสวนนะครับมาให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ1 ไร่นะครับ ถ้าเฮาหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับ คือบ่แม่นดำนะครับคือหว่านไปเลยนะครับ1 ไร่ หว่านเพื่อสิหวังผลผลิตจากเพิ่นนะครับ โอกาสที่จะได้ผลผลิตออกมาดีแบบนี้นะครับแบบที่ดำเบา มีน้อยมากนะครับ ต่อ1 ไร่นะครับมีน้อยมาก เมล็ดพันธุ์1 กิโลต่อ1 ไร่ เพิ่นบอกว่า บ่พอแน่นอนนะครับสำหรับ1 ไร่บ่พอแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่านะครับ เฮาหว่านไปนะครับ พื้นที่1 ไร่ต่อ1 กิโลนี่ เมล็ดพันธุ์ใน1 กิโลนะครับ เพิ่นว่ามันจะบ่ขึ้นหมดทั้ง1 กิโลนะครับ มันต้องมีส่วนที่เสียหายนะครับบ่เกิด แยกออกไปนะครับซึ่งก็ทำให้ พื้นที่1 ไร่นะครับถ้าเราใส่ การหว่านเอานะครับมันจะบ่เกิดทั้งหมดนะครับถึงเกิดก็จะห่างครับผลผลิตได้บ่เต็มที่นะครับ เป็นกระเวิงกระว่างแล้วครับบ่เป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับในเกิดในบ่เกิดเนี่ยแหละครับผม เกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ คุณภาพบ่ดีแน่หรือพวกมดพวกหนูพวกแมลงคาบหนีแน่1 ไร่นะครับ พ่วงมาถึงทำให้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ นะครับทำให้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ถ้าเฮาใส่อยู่ประมาณ1 ไร่ต่อ1 กิโลนะครับบ่พอแน่นอนนะครับ ตามเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้แดดเปรี้ยงๆครับ ขนาดบ่าย 3 โมงกว่าๆ 4 โมงนะครับเป็นเวลาให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแล้วครับผม ออกจากเรื่องการหว่านนะครับ ข้อเสียของการหว่านก็ดังที่ผมนำเรียนครับคือมันจะบ่เกิดเต็มที่ 100% นะครับ บ่เกิดเต็มที่ 100% นะครับต่อไปมาตามเรื่องถ้าเฮาปักดำเบานะครับมันจะมีข้อดีจังใดนะครับ ช่วงนี้อยู่ในสวนของพี่นิมิตนะครับผมเพิ่นกำลังให้ น้ำหญ้าเพิ่นอยู่นะครับ สำหรับการจะดำมันก็ต้องเริ่มจากการหว่านเมล็ดนี่แหละครับผม เริ่มจากการหว่านเมล็ดก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับ การหว่านในพื้นที่ที่กว้างนะครับสำหรับการนำกล้าพันธุ์เพิ่นมาปักดำเขาจะกำหนดแปลงประมาณ บางพื้นที่นะครับถ้า1 กิโลกับประมาณยาว8 เมตรนะครับคูณ4 เมตร5 เมตรก็ว่ากันไปครับผมหรือจะเฮ็ดย่อยขนาดเล็กลงมากกว่านั้นก็ได้ครับผม ข้อดีถ้าเฮ็ดแปลงน้อยนะครับ เมื่อเขานำเมล็ดพันธุ์มาหว่านนะครับการดูแลเขาจะทั่วถึงครับผม การดูแลจะทั่วถึงนะครับครอบคลุมง่ายกว่าเขาหว่านหวังผลผลิตทีเดียวในจำนวน1 ไร่นะครับเพราะเผื่ออาจจะใส่เมล็ดพันธุ์อยู่2 กิโลก็ยังบ่พอโดยซ้ำไปครับสำหรับการหว่านนะครับเพราะว่าบางในมันก็บ่เกิดนะครับบางเม็ดมันบ่เกิดนะครับ หว่านไปตายนะครับหมดแม่งคาบนี้นะครับ ทำให้เฮาเสียเวลาเสียเงินทุนไปเปล่าๆนะครับ สำหรับขั้นตอนการนำมาหว่านใน แปลงน้อยนะครับให้พี่น้องนำเมล็ดพันธุ์1 กิโลเฮานะครับคลุกกับพวกยาดีที่หรือยาฆ่ามดฆ่าแมงชนิดต่างๆครับผม นำมาคลุกเข้านะครับแล้วก็เตรียมแปลงครับเตรียมแปลงกับ ไถนะครับปรับ หนาดินให้เรียบร้อยครับให้เรียบให้ราบนะครับ กำจัดวัชพืชออกนะครับ นำเมล็ดพันธุ์เข้ามาหว่านนะครับ ดูแลให้น้ำ ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับการดูแลให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ย มันก็ต้องเป็นขบวนการ เริ่มจากการเพาะเมล็ดปุ๋ยครับมาเนาะครับเนาะจนมาถึงหญ้าพันธุ์ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบเดียวกันครับค่อยดูแลค่อยสังเกตนะครับให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยครับ เฮาเฮ็ดแบบนั้นนะครับพอดีพื้นที่จำกัดเฮาก็จะดูแลเพิ่นได้ทั่วถึงหญ้าเกิดก็ลกออกได้ง่ายนะครับ ลกออกได้ง่ายให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยทั่วถึงนะครับ เมื่อเมล็ดพันธุ์เฮาได้ประมาณ3 สัปดาห์นะครับหรือว่าบางสวนเพิ่นเก่า1 เดือนนะครับ เฮาก็พร้อมที่จะลกกล้าพันธุ์ที่เฮากล้าไว้นะครับลงในแปลงใหญ่นะครับผม การปักดำนะครับ ลกกล้าพันธุ์มาแล้วก็เตรียมดินให้เรียบร้อยครับผมไถ ปั้นเตรียมดินให้เรียบร้อยครับ ให้เป็นระเบียบอีหลีครับขึงเสือกครับผมขึงเสือกเป็นแถวเป็นแนว กว้าง ให้ซ้ำกันทั้งสองข้างนะครับ ผู้ใดเพิ่นมีไถซิ่งเพิ่นก็จะใส่ไถซิ่งครับผมดึงนะครับ ดึงไปจังน้ำต้นกล้าที่ลกมานะครับ ลงไปดำนะครับ การดำข้อดีคือเขากำหนดได้ครับว่าเขาสิใส่2ต้น3ต้น4ต้นครับผม ซึ่งเพิ่นมีรากแล้วนะครับโอกาสจะติด 100% ครับถ้ารากเพิ่นย่างลงดินนะครับสำหรับพวกหญ้านะครับ ขนาดหญ้านี่หญ้าเขาเบาจากทางธรรมชาติครับ แห้งบ่ค่อยได้หดน้ำหดฝุ่นหดปุ๋ยนะครับเพิ่นแห้งบ่ค่อยได้อาหญ้าที่เกิดจากทางธรรมชาติน้ำให้น้ำหน้าเขายังบ่ค่อยได้ให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยครับเพิ่นก็ยังงามนะครับหญ้าเป็นสิ่งที่ตายยากครับถ้าเขาดูแลดีๆนะครับ มันกำหนดได้ครับถ้าดำเอานะครับ เป็นแถวเป็นน้อยครับเป็นแนวครับเขากำหนดว่าห่างซ้ำใดที่ซ้ำใดขึ้นอยู่กับเฮาครับ การเจริญเติบโต เมื่อมัน 100% แล้วนะครับการขยายกอขยายเงามันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับใหญ่ครับผมสวยงาม พี่น้องเบิ้งครับเงานี่มันสีเกือบพ่อมัดคุณบ่ครับนี่ สองเงานี่มัดอยู่ดอกครับนี่ ต่างกับว่านครับเฮาว่านไป ซ้ำโยนเมล็ดพันธุ์ไปนะครับโยนไปมันนี่เกิดต้นหนึ่งทั้งหม่องไปเกิดอยู่สองต้นนะครับ บ่คุ้มค่าแล้วครับแบบนะครับกว่าจะรวบรวมมาได้เกี่ยวให้งัวกินกว่าจะได้ขายนะครับ เสียเวลาเป่าครับเพิ่นจังนิยมดำเอานะครับจังนิยมดำเอาครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเพิ่น เจริญเติบโตอายุเพิ่นได้เจริญเติบโตได้เจริญเติบโตได้อายุเพิ่นเจริญเติบโตได้เต็มที่ เพิ่นก็จะ แพร่พวกต้น พันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับต้นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งเดินมาน้ำลากเพิ่นนะครับ แตกกอกมาอีกนะครับนี่ขนาดเพิ่นดำห้างนะครับยังแตกกอกมาครับผมชุดใหม่แตกกอกมา นำผลผลิตชุดนี้นะครับ ไปดำแปลงต่อไปได้ครับผม บ่ได้เสียเป้าครับมิตรได้นะครับถ้าดำเอาครับผม เฮาดำเอานะครับ ปุ๋ยนะครับ ให้ฝุ่นขี้ไก่นะครับอยากได้ผลผลิตเร็วเพิ่นว่าให้ฝุ่นขี้ไก่ ผิวด้วยปุ๋ยยูเรียครับสูตร16 16ครับสูตรเสมอครับ ให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยบางพื้นที่ บางสวนนะครับเกี่ยวออกเพิ่นให้เลยให้ตามนะครับ บางสวนก็เว้นระยะไปเนี่ยเพราะว่า เพิ่นมีพื้นที่หลาย4ไร่5ไร่ขึ้นไปนะครับ ผลผลิตออกเร็วหลายมันก็เจียวบ่ทันนะครับ จำนวนผู้เจียวบ่ทันนะครับ หญ้าก็จะแก่นะครับ บ่งามนะครับบ่เป็น ที่ต้องการของตลาดนะครับบางสวนก็คอยทยอยเฮ็ดไปครับเจียวออกเว้นไปจักเจียวไปเว้นไปก็จังคอยมาดูแลต่อนะครับ ก็จะได้หญ้าออกมางามสิครับผมขาดำนะครับแต่ก่อใหญ่งาม เขียวดูแลง่าย จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุน ที่เฮาเฮ็ดไปนะครับ การเตรียมแปลงกันแล้วแต่พี่น้องครับบางพื้นที่ที่ผมถ่ายก็เฮ็ดเป็นให้คล้ายๆให้หน้าครับ มันแปลงหน้านะครับผมขันเป็นกระแทเป็นล็อกไว้นะครับบางพื้นที่ก็ปล่อยลาบปล่อยเรียบไปเลยนะครับ นะดำเอาดีกว่าครับผม พันขาย พันเลี้ยง พันใช้เงินก็แล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ได้กลับมาพักผ่อนเร็วครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่น แถวนี้นะครับได้กลับมาแล้วครับผม5 โมงนี่เบิดครับ เบิดก็มีงาน ประเพณีครับอีสานเฮามันบุญหลายตัวแล้วครับผมบุญบั้งไฟ ประเพณีตรุษสงกรานต์นะครับสงกรานต์เนี้ยปีใหม่ โอ้หลายครับ งานนั่นงานนี้นะครับ คนเลี้ยงสัตว์ก็หลายนะครับ มันเลยทำให้ ผลผลิตเพิ่น ได้ขายอยู่เป็นประจำนะครับ ก็อยู่ที่การดูแลการจัดการเอาใจใส่แล้วครับผม นี่ ครับ เพิ่นเลยดำแล้วครับดำ นี่เกี่ยวออกใหม่ๆครับพี่น้องเห็นความชัดเจนครับเงากอเพิ่นนะครับผม เป็นเงาเป็นกอเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลจัดการ ได้ง่าย นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปผมนะครับกับพอสิเป็นแนวทางนะครับเนาะเรียกว่าแบ่งปันครับผม ผมกะเรียนรู้มาจากผู้บรรลุคือกันครับ เลยมาบอกเราเป็น ประสบการณ์ที่ดีให้พี่น้องได้รับชมเป็นแนวทางครับ
คนทำงานเป็นด้วยนะคะ
คุณยายวงกำลังสิให้ฝุ่นขี้ไก่ครับช่วงนี้บ่กวนบ่ครับ พูดแล้วครับยายวงกำลังให้ฝุ่นขี้ไก่เพิ่นครับทางพุ่นกำลังเตรียมลงแปลงครับแดดอ่อนนะครับ ก็จักอ่อนบ่อ่อนแล้วครับพอนี้ อันบ่ทันออกจาก ห่มจักเทื่อครับ <laughs> พอนี้ว่านบ่ทันออกจากห่มจักเทื่อครับผมเอามือนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผม ไปยังสงสัยในข้อมูลใดครับเบอร์โทรผมครับ 0913407883 พี่น้อง 0913407883 ครับ เรื่องใดบ่ฮู้สิมาสอบถามผู้เพิ่นฮู้ครับ เรื่องใดฮู้สิตอบพี่น้องผ่าน เบอร์โทรหรือว่าในคอมเมนต์ครับ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม